อ๋อสวัสดีค่ะเกศ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกายอยู่ไหนกันคะเนี่ยนี่อะไรคะฮะนี่อะไรคะเนี่ย
ขาย
ทำไมมันขึ้นขึ้นลงลงอะฮะฮะมันมีเวทมนต์ <laughs> อ๋อโอเค
ขายอยู่
เดี๋ยวจะถ่ายอยู่อ๋อ
อ่าสวัสดีค่ะ แม่แอน
น้องเจ
อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ราเมง stadium ที่เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่ราเมง Museum ที่เมืองโยโกฮาม่าค่ะ
ราเมง museum ค่ะโอ้ โอเคค่ะ
แต่จะเข้ามาเนี่ย
อ่ะที่นี่มีดียังไงฮะต้องเสียค่าบัตรด้วยเหรอ
คือจะเข้ามาเนี่ยต้องเสียค่าเข้าด้วยอ่ะ
โอ้แสดงว่า
คือกินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็แพงอยู่แล้วใช่ไหมต้องเสียค่าเข้าคนละสามร้อยสิบเยน
อ่า อ๋อเพราะมันเป็นทีเด็ดค่ะเราต้องมาดูด้วยค่ะอ่า
เหรอ เข้ามาแล้วต้อง
เข้ามาทำไงคะมีประวงประวัติค่ะ มันน่าจะมาจากตัวเมืองจีนค่ะ น่าจะเริ่มจากเมืองจีนมาก่อนนะฮะไชน่าเนี่ยฮะราเมงก็เข้ามาผ่านน่าจะเป็นคิวชูอะไรพวกนี้ค่ะเกาะที่แบบใกล้เมืองจีนหน่อย
ใช่
แล้วทำไมมาม่าต้องปากแดงอะ
มาตั้งแต่เช้าแล้วสีมันติดทนดีค่ะ
เออมันปากแดงเพราะอะไรคะ
สีเดียวกับกระเป๋าค่ะ
อ๋อมีที่มาที่ไปอ่ะโอ้ยตายละ
หิวแล้วค่ะหิวแล้ว
หิวละ สรุปมีกี่ชั้นครับหมามาสามชั้นเหรอ
มีสามชั้น
อ๋อมีราเมงให้เลือกกี่ชามฮะ
ไม่
ที่ได้รับ
มี
หมด
ความสนใจสูง
ราเมงให้ คือมีร้านเยอะมากอ่ะ
แล้วเราต้องจ่ายตังค่ากินอีกด้วยใช่ไหมฮะ
มีภาษาไทยด้วยอ่ะ
จ่ายดี
เอ้าเหรอฮะอ๋อแล้วค่าเข้าเมื่อกี้คืออะไรฮะ
การ
ก็คือค่าเข้าเฉยๆใช่
อ๋อเหรอโอเคแสดงว่ามันต้องอร่อยมากเลยนะ
ทีนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดประมาณ
ข้างหลังก็มี
อ่า
ให้เดาประมาณเก้าร้าน
ภาษาไทย
อ่าอ๋อ
เออเก้าร้านใช่
เมงก้าอย่างอ่ะไปเดินดูดีกว่าฮะอย่าไปเสียเวลาเลยค่ะมาเอาไหนก็
แต่เขามีโบรชัวร์ภาษาไทยด้วยนะ บอกอธิบายว่าแต่ละร้านแต่ละร้านมีดีที่ยังไงใช้แบบบางอันบางร้านใช้ซุปเต้าเจี้ยวบางร้านใช้
อ่า อ๋อ งั้นเราเลือกอันที่กินแล้วรวยอ่ะมีไหมฮะ <laughs> มีมีมอง เอ้าไม่มีเหรอฮะ
ไม่มีค่ะ
เอาไม่มีเหรอชั้นที่ ใต้ดินแล้วค่ะ โอ้นี่ค่ะโอ้โหเข้ามาที่เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยมันดูเก่าแก่นะฮะหม่ามะ ฮะ
เขามีชื่อร้าน
โอ้โห โอ้นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้นี่เป็นซอยซอยนะฮะเนี่ยโอ้ นี่โอ้โหข้างล่างค่ะข้างล่างโอ้โหอย่างกับอะไรฮะ แบบ ร้านโบราณนะฮะมันรวมกันเนาะเออสวยทีเดียวนะฮะเนี่ย อ๋อ อ่ะไปดูกันก่อนค่ะร้านนี้มีอะไรฮะหม่ามะร้านนี้ อันนี้ ร้านแรกค่ะแล้วเราจะกินกี่ร้านคะเนี่ยป้าก็งงอ่ะอย่างงี้กิน
ร้านเดียวพอ
ร้านเดียวพออ่ะคุณพี่คนนี้ต้องเป็น เขาเรียกอะไรเจ้าของร้านแน่มีรูปติดค่ะ
แปดเขาบอกว่า
นี่ร้านเบอร์แปดเป็นอะไรฮะดียังไงฮะ ชินนาโซบะยะค่ะอันนี้น่าจะเป็นขายเน้นไปที่โซบะนะฮะ เออใช่ไหมคะส่วนประกอบต่างๆคัดสรรมาอย่างดี
เขาบอกว่าเจ้าของร้านมีอีกชื่อหนึ่งชื่อยักษ์แห่งราเมง
เหรอฮะโอ้คนนี้ป่ะคะคนนี้น่ะฮะคนนี้เหรอ
เขาบอกว่าที่นี่ใช้ข้าวสาลีเส้นที่เป็นแบบพิเศษมากเลยสำหรับราเมงเท่านั้น
โอ้ โอเค
ไก่ที่ใช้ทำซุปก็ใช้สายพันธุ์ที่เป็นพิเศษ
อ๋อก็คือแต่ละร้านเนี่ยต่างมีทีเด็ดเป็นของตัวเองใช่ไหมฮะ
ลงไปข้างล่างดูไหม
อ่าไปดูข้างล่างก่อนโอ้ยมีศาลเจ้าโทริอิด้วยฮะ อ่ามีเสาโทริอิเดินเดินเดินไกล อ๋อนี่นี่นี่โอ้นี่ดูค่ะ อ๋อนี่ร้านราเมงก็จะมีปะปลายนะฮะเยอะแยะมากมายแล้วนี่ทำอะไรกันอยู่คะ
เขามีเหมือนโชว์มายากลเด็กๆเริ่มหิวเลยอ่ะ
ฮะ มายากลเหรอคะอ๋อเลยขอเลยนะคะขอดูเลยใช่ไหมฮะ โอ้เรียงอะไรกันคะเนี่ย เอามามาระหว่างนี้ฮะป๊าป๊าว่าเลือกจามอะไรรู้ไหมฮะคนต่อคิวอันไหนเยอะ
คนคิวเยอะสุด
แสดงว่าพิสูจน์มาแล้วว่าอร่อย
อร่อยน่าจะใช่เนี่ยร้านนั้นนะคน
นะ เกี่ยวไหม เออเกี่ยวไหม เพราะว่ามันไม่ได้แบบคนคนเยอะทุกร้านนะ
นะ ใช่
ตกลงเลือกอันไหนฮะ
สรุปเลือกที่ร้านนี้ค่ะ
รอครับเพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่ามันเพิ่งเปิดวันที่หนึ่งมีนา
อ๋อเราเบอร์ห้าใช่ไหมฮะบ้าเหอะ
เบอร์บ้าเหอะ
<laughs> อ่า
มีร้านนี้นะคะชื่อ
อันนี้คือชื่ออะไรนะฮะ
ลิชิลิ
ลิชิลิเหรอครับอันนี้ก็คือเป็นทีเด็ดของเขาก็คือสาหร่ายสาหร่ายค่ะ
ใช่เป็นเคี่ยวจากสาหร่ายทะเลลิชิลิค่ะ
โอ้น่าสนใจนะฮะเออไม่เคยกินราเมงนี่มันเคี่ยวจากสาหร่ายนะฮะอ่าเดี๋ยวเราลองดูสักชามนี่อันนี้คือราเมง ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น ซุปข้นเคี่ยวจากสาหร่ายเลยนะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าเป็นยังไงเนาะอยากรู้ละ อืม เริ่มทานแล้วนะคะโอ้เส้นเส้นราเมงเขาจะเหมือน ค่อนข้างหนานะเส้นเขาจะค่อนข้างหนานิดนึง อืมพูดถึงเส้นก่อน เส้นจะค่อนข้าง หนาและและค่อนข้างแน่นอ่ะเขาเรียกแข็งแข็งนิดนึงนะจริงๆไม่ค่อยชอบแนวนี้เท่าไหร่เพราะชอบแบบแนวแบบ เขาเรียกอะไร นุ่มๆมากกว่าเส้นแบบเหนียวนุ่มแต่เนี้ยจะออกเส้นแข็งนิดนึงตัวน้ำซุปเดี๋ยวชิมก่อน น้ำซุปหอมมากแต่ว่าจะเค็มนิดนึงขอเติมพริก เป็นคนชอบแบบรสจัดหน่อยขอเติมพริก อืม นี่คาดว่าจะเป็นสาหร่ายเนาะ เค็มๆ ถือว่า อร่อยไหมก็ใช้ได้แหละแต่ว่าไม่ได้แบบสุด เนาะ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน
มูกุ
มูกุค่ะ
กุเรียบร้อยได้โต๊ะแล้วค่ะได้โต๊ะแล้ว
จะเป็น ราเมงอะไรคะเนี่ยอันนี้
ราเมงสัญชาติเยอรมันค่ะเขาบอกว่าคนยุโรปแล้วจะต้องไปตามหาร้านนี้
อ๋อชาติเยอรมันเหรอคะ เหรอ
เนาะแล้วก็ตอนนี้มาถึงญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว
จริงๆก็คือเป็นราเมงญี่ปุ่นนี่แหละแต่สไตล์ยุโรปเพราะงั้นเถอะใช่ไหม
เพราะว่าเส้นเขาใช้มีแป้งสาลีมีผสมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
เออ อ๋อโอเค ได้ป้าก็ตามมาสมทบอีกอีกชามอ่ะเออมันมาถึงนี่นะเอาให้คุ้มค่าตั๋วหน่อย
กินอีกอ้วนตาย
ทำไมเขามีพัด
<laughs> กายหิวยัง หิวยัง หิวแล้ว มาแล้วค่ะสามชามค่ะ
ใช่
อาจจะถามว่าอะไรคืออะไรได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ว่าอ่านไม่ออกดูแต่ภาพเอางั้นเราชิมให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ ไงฮะมีไข่ยางมะตูมเนี่ยฮะ
เก้าร้อยยี่สิบเยน
อ๋อ เป็นไงฮะ
อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหมอ๋อ
น้ำซุปแบบว่า
อ่าอ่ะลองชิมอันนี้ให้ดูบ้างค่ะ
ค่อนข้างเข้มข้น เขาบอกว่าอันนี้มีดีที่เส้น
อ๋อเน่นเส้นเหรอ
เส้นเขานอกจากจะใช้แป้งบะหมี่ใช่ป่ะยังมีแป้งสาลีที่เอาไว้ใช้ทำเส้นพาสต้ากับ
อ๋อ อ๋อ
แป้งพิซซ่าด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะแบบ
อ๋อน่าสนใจค่ะน่าสนใจค่ะ
หากินที่ไหนไม่ได้ต้องมากินที่นี่เท่านั้น
เขาบอกว่าร้านเขาอ่ะเปิดที่เยอรมันแต่คนฝรั่งเศสกับอิตาลีด้านด้นมากิน
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอฮะโอ้เจ๊ยังไงฮะสาหร่ายก่อนเลยอ่ะ <laughs> เจ๊กินสาหร่ายก่อนเอามามาชิมชิมอันนี้อ่ะอ่าถ้วยที่สอง
เดี๋ยวขอชิมซุปถ้วยป๊าป๊า อันนี้น้ำดูแบบเข้มข้นมากเลย
โอเค ไง
อันนี้จะออกเค็มนิดหนึ่งเป็นแบบ
อ๋อเค็มมิโซะนะ
มิโซะ
โอเคอ่ะชิมเลยฮะอันที่สามเลยอ่ะ
แต่ว่าโดยรวม อันนี้เหมือนกันน่ะ
อ่า
เหมือนกันแค่หน้าไม่เหมือนกัน
เอาเหรอแค่หน้าไม่เหมือนกันโอเคงั้นเรากินเลยนะคะ
ก่อนนะคะหิวมากเลยรอกิน
กินเสร็จเดี๋ยวจะไปเดินเที่ยวกัน โอ้ โอ้ ทีวีโบราณเนี่ยเนี่ยสมัย สมัยอากงอาม่าค่ะดูอย่างงี้กันนะไม่มีสีอ่ะ
นี่ไง
อ่านี่อะไรคะมีอะไรนะ นะขนมโบราณค่ะญี่ปุ่นค่ะ
นี่ให้เสี่ยงดวงด้วยนะ
นี่ ดวงค่ะ
จับร้อยเยนล้วงลงไปว่าจะได้อะไร
การพนันเหรอคะ อ๋อได้ไหลนี่นี่หันหลังค่ะหันหลังฮะนี่นี่นี่มีเพียบค่ะ เฮ้ย exit only เข้าทางนี้ค่ะเกส นี่มีอะไรฮะขนมหนุบหนับอ่ะฮะ ขนมเต็มเลยค่ะ นี่ เออ ขนมโบราณ ขนมโบราณ
นี่ไง
เยอะเลย
ใส่ใหม่โป๊ะเป๊ะ
ใส่ <laughs> ไปปอแปะเออใช่เอาสีฟ้าไปอ๋อได้พุดดิ้งคัสตาร์ดเหรอที่เหลือมันเป็นยังไงไม่ค่อยดีอ่ะ
ไม่ค่อยน่ากิน
อ่ามันเก่าๆเนาะอุ้ยมีหน้ากากอุลตร้าแมนด้วย อ่า อ่า
นี่มันเป็นรูปร่างแบบ
เป็นอย่างเงี้ยอ่ะ
ดิ่ง
แล้วไงคะ
โอ้ยแกะแกะแล้วก็แกะแบบที่อาม่าบางดอนมี
ไหนอ๋อเนี่ยเหรอ อ่ะ
เพื่อ
เป็นไงโอ้โห
พุดดิ้งจริงๆนะเนี่ย
อ่าลองตักเลย ไม่มีช้อนด้วยเหรอ
ฮะ
แงะเอาอ่ะโอ้เป็นไง โอ้เป็นไงกัดได้ฟันอันเดียว <laughs> อันอีกอันยังอะไรไม่มาเป็นไงเคส ไม่อร่อย อร่อยเหรอโอเคไป
อร่อย
อ่ะวันนี้ปิดคลิปตรงนี้ดีกว่านะอ่าบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย